ฮัลโหลทุกคนวันนี้น้อยนาอยู่ที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมินะคะ จะเดินทางไปที่จังหวัด PHUKET ค่ะหนีรักไปพักร้อนที่ PHUKET กันนะคะ วันนี้เลือกเป็นสายการบิน Bangkok Airways ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมโชว์นี่เลยค่ะ เข้าไปที่ Application TCC Connect นะคะ ของหอการค้าของเรานะคะ พร้อมกับโชว์ Voucher Card ใบนี้นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินนะคะถึง 10% ด้วยกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต่อที่ 2 เรายังได้ฟรีน้ำหนักกระเป๋าอีก 50 กิโล ฉะนั้นนะคะ หมดกังวลเรื่องการขน prop ไปเที่ยวทะเลกันอีกต่อไปแล้วค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกันนะคะ ที่เคาน์เตอร์เช็คอินด้านหลังสำหรับใครที่อยากจะเดินทางแบบ Exclusive นะคะ เอกสิทธิ์เฉพาะชาวหอการค้าเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมสมัครแอปพลิเคชันนี้เลยนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จปุ๊บนะคะ ก็โชว์บัตรสมาชิกแบบนี้จะได้เอกสิทธิ์สิทธิประโยชน์เฉพาะชาวหอการค้าเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้อยนาต้องขอตัวไปเช็คอินก่อนนะคะบ๊ายบาย